ขั้นตอนการให้อาหารทางจมูกนั้นมีดังนี้เลยครับ หนึ่ง จัดเตรียมอุปกรณ์ให้ครบถ้วน และอุ่นอาหารให้มีความอุ่นเท่าอุณหภูมิห้อง สอง จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือนอนในท่าที่ศีรษะสูงอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา สาม เช็ดปลายสายยางด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ สี่ ทดสอบว่าสายยางอยู่ในกระเพาะอาหารหรือไม่ โดยใช้กระบอกฉีดยาขนาด ห้าสิบ ซีซี ดันลมผ่านทางสายยาง ใช้หูแนบบริเวณหน้าท้องด้านซ้าย จะได้ยินเสียงลมผ่านมาที่กระเพาะอาหาร ห้า เมื่อทดสอบแล้วว่าสายยางอยู่ในกระเพาะอาหาร ใช้กระบอกฉีดยาดูดอาหารที่ค้างในกระเพาะอาหารออกมา หากมีอาหารน้อยกว่า หนึ่งร้อย ซีซี จึงสามารถให้อาหารได้ หากมีมากกว่า หนึ่งร้อย ซีซี ให้ใส่กลับเข้าไป รอประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วตรวจดูใหม่ หากยังมีอาหารค้างมากหรือยังไม่ย่อย ให้งดอาหารมื้อนั้นเพื่อป้องกันการท้องอืดครับ หก ใช้เฉพาะแกนด้านนอกของกระบอกฉีดยาต่อเข้ากับสายยาง พับสายยางไว้ แล้วเริ่มเทอาหารใส่กระบอกฉีดยา ปล่อยสายยางที่พับไว้ให้อาหารไหลลงช้าๆ โดยยกกระบอกฉีดยาให้สูง และคอยเติมอาหารตลอดเวลาเพื่อไม่ให้อากาศเข้า เจ็ด เติมน้ำเปล่าประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ซีซี เพื่อเป็นการล้างสายไม่ให้อุดตัน เมื่อน้ำหมดแล้วจึงปลดกระบอกฉีดยา ยกปลายสายยางให้สูง เพื่อให้น้ำในสายยางไหลลงกระเพาะให้หมด ปิดจุกยางให้แน่น ทำความสะอาดปลายสายยางอีกครั้งด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ แปด หลังให้อาหารควรจัดให้ผู้ป่วยนั่งหรือนอนในท่าศีรษะสูงประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อป้องกันการไหลย้อนของอาหาร ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยสำลักอาหารได้ เก้า ล้างอุปกรณ์และเครื่องใช้ให้สะอาดทุกครั้ง เก็บในภาชนะที่มีฝาปิดสะอาดและแห้งครับ